สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ชมรายการทางสถานี โทรทัศน์เพื่อการศึกษาและการเผยแผ่ธรรมะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งวันนี้พาท่านผู้ชมมาในพิธีประสาทปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยประจำปี 2568 ครับซึ่ง วันนี้ครับทางมหาวิทยาลัยโดยสำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคมผ่านทางช่องทาง MCU TV Channel ได้ มีการเรียนเชิญบัณฑิตใหม่ป้ายแดงนะครับที่จะได้มาสัมภาษณ์ในความภาคภูมิใจและทัศนคติ ที่มีต่อการเรียนการสอนนะฮะในขณะที่ตัวเอง ระหว่างการศึกษาและก็จนถึงความภาคภูมิใจในวันนี้ที่จะเข้าสู่การเป็นบัณฑิตใหม่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าถึงจะได้รับประทานปริญญาบัตรซึ่งในปีนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับได้มีการ จัดพิธีประสาทปริญญาบัตรทั้งบัณฑิตระดับปริญญาตรีโทและเอก รวมทั้งสิ้น 3,000 กว่ารูปคนนะครับซึ่งจะมีดุษฎีบัณฑิตรุ่นที่ 21 และมหาบัณฑิตรุ่นที่ 35 และบัณฑิตรุ่นที่ 70 ซึ่งวันนี้ครับเราได้รับเชิญแขกพิเศษนะครับผมที่เป็นบัณฑิตใหม่ป้ายแดงซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่เป็นผู้นำท้องที่นะครับผมเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ ตำบล ปราสาทสิทธิ์อำเภอดำเนินสะดวกนะครับที่เป็นบัณฑิตป้ายแดงวันนี้ขออนุญาตต้อนรับท่านผู้ใหญ่ไพโรจน์แซ่จันทร์ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ใหญ่ไพโรจน์นะครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้นำท้องที่ที่สำเร็จการศึกษาที่ คณะสังคมศาสตร์สาขารัฐศาสตร์ที่วิทยาลัยสงฆ์ราชบุรีเดี๋ยวในโอกาสนี้ขออนุญาตให้ท่านผู้ใหญ่นะฮะได้แนะนำตัวนิดหนึ่งว่าทำงานอยู่ที่ไหนนะครับผมและก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างไรจนสำเร็จการศึกษาวันนี้ครับผม
ก็สวัสดีนะครับผมผู้ใหญ่ไพโรจน์แซ่จันทร์นะครับก็ ทำงานอยู่ที่หมู่ที่5ตำบลปราสาทสิทธิ์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ ความโชคดีของชาวราชบุรีอำเภอดำเนินสะดวกด้วย มีมหาลัยสงฆ์นะครับตั้งแต่ผมได้เป็นผู้ใหญ่บ้านครับครั้งแรกก็รู้สึกว่าอยากจะหาความรู้เพื่อที่จะให้ ไปบริหารหมู่บ้านของตัวเองให้เราจะได้มีความรู้เพื่อที่จะได้ตอบลูกบ้านตอบอะไรได้ก็เป็นการโชคดีที่ว่ามีวิทยาลัยสงฆ์ราชบุรีก็ได้รับการแนะนำจากเพื่อนๆได้เข้าไปศึกษาต่อนะครับแล้วก็ ความภูมิใจคือ ภูมิใจในวิทยาลัยที่มีบุคลากรนะครับมีไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สอนแล้วก็หลักสูตรครับเป็นระเบียบดีครับแล้วได้ความรู้คืออาจารย์เขาจะไม่สอนแบบผ่านไปจะสอนแบบว่า เจาะจงคือไม่เข้าใจตรงไหนก็จะเน้นย้ำตรงนั้นผมชอบตรงนี้ครับชอบ
ตั้งแต่แรกครับท่านผู้ใหญ่ตั้งแต่แรกที่ท่านผู้ใหญ่มองในวิทยาลัยสงฆ์ราชบุรีซึ่งเป็นหน่วยจัดการศึกษาของทางมหาวิทยาลัยทำไมท่านผู้ใหญ่ถึงได้เลือกเรียนสาขารัฐศาสตร์แล้วก็ทำไมถึงเรียนที่นี่ฮะ
ด้วยตรงกับสายงาน
ครับ
นะครับด้วยสายงานผมอยู่ในสายผู้ใหญ่บ้านในสายท้องที่พัฒนาท้องที่เดี๋ยวเอาความรู้ด้านกฎหมายด้านต่างๆมาแล้วก็ใกล้บ้านครับ
ครับ
ในหนึ่งใกล้บ้านคือสะดวกครับแล้ว
แล้วในระหว่างที่ศึกษาอยู่ทางคณาจารย์ครูบาอาจารย์ได้ให้คำแนะนำแล้วก็ได้มีปฏิสัมพันธ์ยังไงกับท่านผู้ใหญ่หรือถึงทำให้ผู้ใหญ่ได้มีความสำเร็จในวันนี้ใช้ระยะเวลากี่ปีฮะ
ครับผมก็ เรียน3 ปี 3 ปี3 ปีครับแล้วก็มี
เรียน 3 ปี ครับ
บำเพ็ญประโยชน์ซึ่งบริการสังคมครับ
ครับบริการสังคม
200 ชั่วโมง
ครับ
ครับผมก็เรียนก็ผมชอบตรงที่คณาจารย์ทุกท่านครับมี อัธยาศัยดีมีความใฝ่ที่จะสอนนักเรียนนะครับครับตรงนี้มากกว่าครับตรงนี้
ครับ ในความทรงจำที่ผ่านมาท่านผู้ใหญ่ มีอะไรที่เป็นความทรงจำเล็กๆที่มัน พอย้อนกลับมาในวันหนึงเหมือน Facebook อะฮะ
ครับ
มันจะมีความทรงจำที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งแต่ละปีที่ผ่านมาใช่ไหมแล้วอะไร ในรั้วของมจรสีชมพูเนี่ยในพื้นที่วิทยาลัยสงฆ์ราชบุรีอะไรที่ทำให้ผู้ใหญ่มีความแบบภาคภูมิใจและอยากจะเก็บตรงนั้นเป็นความทรงจำครับ
ความภูมิใจ มันมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การต้อนรับการดูแล แล้วก็ ระบบระเบียบ
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบสถานที่เรียนผมชอบสถานที่เรียนด้วย
ครับ
สิ่งแวดล้อมดีครับดีที่ความภูมิใจสิ่งแวดล้อมทุกวันนี้ผมยังเข้าไปยังไปเที่ยวอยู่ตลอดครับผมชอบตรงนั้นใช่
ครับ ครับผมแล้วผู้ใหญ่สิ่งที่ผู้ใหญ่ได้รับจากการเรียนรู้ในสาขารัฐศาสตร์ที่วิทยาลัยสงฆ์ราชบุรี สามารถที่จะไปต่อยอดในการทำงานของเรายังไงได้บ้างอะฮะ
ก็ต่อยอด ด้วยอายุเท่านี้แล้วแต่ถ้าสำหรับน้องๆที่มีอายุที่ ในวัยเรียนนะครับผมว่าต่อยอดไปสามารถไปสอบเป็นปลัดอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะครับด้วย
ครับ อืม
คณาจารย์ทางด้านกฎหมายเขาติวให้ดีมากเลยครับ
ครับผม
ดรมนตรีติวดีมาก
อ๋ออยากจะฝากอะไรก่อนเป็นเบื้องต้นอันนี้ยังไม่ได้จบอยากจะฝากอะไรเป็นเบื้องต้นว่าใครที่อยากจะเรียนที่ราชบุรีเนี่ย มีอะไรที่เป็นจุดเด่นที่ผู้ใหญ่คิดว่าเฮ้ยมันเป็นจุดดีของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาจริงๆที่ทำให้เราได้มีความสำเร็จในวันนี้บ้างครับ
จุดดีจุดเด่นคือ ก็จะบอกว่าจะเป็นการเอาใจใส่ของครูบาอาจารย์ผมชอบตรงนี้แล้วก็
อืม
ใกล้บ้านครับสะดว
ครับ
กแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการสัญจรอะไรมันสบายครับ
ครับจากเดิมที่ผู้ใหญ่ก่อนที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาวิทยาลัยสงฆ์ราชบุรีแห่งนี้ฮะ มี คิดว่ามีความรู้เป็นเบื้องต้นเป็นทุนเดิมของเราอยู่แล้วแต่พอได้รับการศึกษาไปแล้วเนี่ยผู้ใหญ่คิดว่าโครงการอะไรหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาบ้านของเราเนี่ยให้เป็นจุดดีจุดเด่นที่ทำให้ผู้ใหญ่มีชื่อเสียงด้วยทำให้สังคมของเราน่าอยู่ด้วยอย่างเงี้ยมหาวิทยาลัยสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้างอะครับ
มหาลัยที่ผ่านมามหาลัยก็ช่วยไม่ว่าจะเป็นการสอนการโครงการอะไรก็
ครับ
สอนตลอดนะครับแล้วด้วยผมอยู่กับตรงนั้นมันเป็นเขตวัดแล้วก็ด้วย พัฒนาชุมชนตอนนี้ผมก็ทำโครงการตลาดน้ำหลักห้า
ครับ
ครับแล้วก็โครงการไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมต่างๆก็จะพยายามเขียนโครงการเพื่อที่จะต่อยอดแล้วก็ประสานให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาในชุมชนของเราได้เยอะขึ้นได้ดีขึ้นเลยครับ
อืม ผู้ใหญ่เคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งเราจะได้มารับปริญญาในมหาวิทยาลัยสงฆ์
ไม่เคย
ไม่เคยคิดแล้วอะไรล่ะครับที่ผู้ใหญ่ที่มันทำให้เรามาถึงจุดเนี้ยความสำเร็จใครที่อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จของเราใครที่สามารถผลักดันเราหรือว่าเรามีอะไรในใจหรือเปล่าเนี่ยฮะที่ทำให้เรามาถึงจุดเนี้ยนะอีกสักครู่เนี่ยเราจะได้รับปริญญาแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ จุดเริ่มต้นเลยก็ด้วยความใฝ่รู้ของตัวเองแล้วก็มี ท่านพระครูอนุวรากรเจ้าวาดวัดประสาทสิทธิ์
ครับ
นะครับท่านก็ ประสงค์อยากจะให้เห็นคุณค่าว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเราไม่มีความรู้อะไรเงี้ยเราก็จะไปบริหารจัดการในหมู่บ้านเราค่อนข้างที่จะน้อยตอนแรกผมจบแค่ม.6
ครับ ครับ
ครับก็ท่านก็เลย แนะนำแล้วก็ ดันให้มาเรียนแล้วก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ครับ
ครับ
ก็ท่านก็คอยส่งดูแลอยู่ตลอด
อืม
<laughs> ก็ยังไม่ถือว่าโตแต่ก็ยังได้อยู่
ครับ <laughs> ครับผมก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในครอบครัวของเราที่เราสามารถประสบความสำเร็จแล้วโอกาสข้างหน้ายังจะสามารถที่จะต่อไปในระดับของมหาบัณฑิตไหมฮะ
ครับ ครับ ครับสนใจอยู่ครับ
สนใจอยู่ใช่ไหมก็ยังเป็นที่สาขารัฐศาสตร์อยู่ใช่ไหมครับผม
สนใจครับ ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะเป็นกำลังใจที่จะต้องอยากให้ผู้ใหญ่ได้เพิ่มพัฒนาในส่วนของศักยภาพด้านความรู้ด้านปริญญาโทขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ
ท่านผู้ใหญ่ครับอยากจะฝากอะไรไปถึงน้องๆที่กำลังคิดว่าอยากจะศึกษา ในสาขารัฐศาสตร์ก็หรือสาขาอื่นที่มหาวิทยาลัยเปิด
ครับ
อยากจะฝากอะไรกับน้องๆบ้างครับ
ครับก็อยากจะฝากนะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนแล้วก็มีทุนน้อย หรือ ไกลบ้านทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยครับผมก็แนะนำนะครับวิทยาลัยสงฆ์ราชบุรี
ครับ
เนื่องด้วยเราเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับวันธรรมดาเราก็ทำงานได้ผมก็จะไปบอกน้องๆตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแนะแนวก็จะไปกับเจ้าหน้าที่ครับก็ไปก็จะบอกน้องๆตลอดว่า เราสามารถทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ได้ความรู้ความเข้าใจอาจารย์สอนแบบเข้าใจมากกว่าดีครับ
ตลอดระยะเวลา4 ปีล่อง3 ปีกว่าที่เรียน coursework นะฮะ
ใช่
ผู้ใหญ่คิดว่าผู้ใหญ่มีความเหนื่อยความท้อบ้างไหมฮะ
มีไหมด้วยงานด้วยตำแหน่งก็มีบ้างครับแต่
แล้วจัดการตรงนั้นยังไงครับผู้ใหญ่
ก็ แบ่งเวลาให้ได้ครับก็พยายามจะ เราเรียนคือเราก็ตั้งใจเรียนในวันเสาร์อาทิตย์ไปเลยแล้ววันธรรมดาเราก็ทำงานประจำของเราผมจะแต่แบ่งเวลาแบบนี้ครับ
สิ่งที่ผมถามว่าท้อไหมเหนื่อยไหมกับการแบ่งงานด้วยกับการที่เราต้องเรียนด้วยนะ
คือ
ผมอยากจะถาม ผู้ใหญ่ว่าณวันเนี้ยเมื่อเราท้อเราเหนื่อยเรามาถึงวันหนึ่งเราได้ใส่ครุยเราจะรับปริญญาผู้ใหญ่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ขนลุก ดีใจครับดีใจที่เราผ่านจุดนั้นมาได้ครับก็อยากบอกน้องๆว่าทุกคนมีความท้อมีอะไรหมดแล้วด้วยมจรเนี่ยผมชอบหนึ่งอย่างคือเราได้ความรู้ได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
ว่ามีการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นอะไรเงี้ยมันเอามานำทางเอามาช่วยคิดช่วยอะไรได้เยอะเลยครับ
ครับผมผู้ใหญ่ครับคงจะเป็นคำถามสุดท้ายที่อยากจะถามผู้ใหญ่ไพโรจน์แซ่จันทร์ว่า วันนี้เราจะประสบความสำเร็จด้วยการรับปริญญาประธานรับปริญญา เราได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตใหม่ป้ายแดงอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษและอยากจะฝากบอกอะไรแล้วอยากจะชื่นชมใครขออนุญาตให้เวทีนี้กับผู้ใหญ่ได้เต็มที่กับสิ่งที่ผู้ใหญ่อยากจะบอกได้เลยครับ
ครับก็ ขอบคุณครอบครัวนะครับขอบคุณ พระครูปลัดพีระนะครับขอบคุณท่าน เจ้าอาวาสนะครับพระครูอนุวรากรนะครับที่ได้ผลักดันนะครับแล้วก็ส่งเสริม ในด้านต่างๆแล้วก็ฝากข้อคิดถึงน้องๆนะครับไม่มีใครแก่เกินเรียนนะครับเราสามารถเรียน ศึกษาหาความรู้ได้แล้วก็แบ่งเวลาให้เป็นเราก็จะผ่านจุดนั้นมาได้แล้วก็จะมายืนอยู่จุดนี้ครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับนี่คงจะเป็นความรู้สึกหรือว่าทัศนะเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ ท่านหนึ่งที่จบแค่การศึกษาม.6 ก็ถือว่าเป็นการศึกษาที่สามารถที่จะควบคุมคนในชุมชนในท้องที่ได้อย่างมีความสุขแล้วเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองจนจบระดับ บัณฑิตเป็นบัณฑิตใหม่ป้ายแดงในวันนี้ ถึงแม้เวลาอาจจะไม่มีการทำงานอาจจะแบ่งอย่างไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่วันนี้ทุกอย่างมันผ่านอุปสรรคมาหมดแล้ว แล้วจนประสบความสำเร็จวันนี้อยากให้ท่านผู้ชมและก็น้องๆที่อยากจะสนใจในการเรียนไม่ว่าจะเป็นสาขาใดก็แล้วแต่ที่มหาวิทยาลัยเปิดให้ทำการสอนอยู่นะครับ สาขารัฐศาสตร์เป็นสาขาหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านนะครับผมได้สนใจท่านที่ไหนอยากเรียนด้านการเมืองการปกครองนะครับก็สามารถจะมาเรียนได้เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ไพโรจน์แซ่จันมากนะครับผู้ใหญ่หมู่ที่5ตำบลประสาทสิทธิ์อำเภอดำเนินสะดวกที่วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะการจบบัณฑิตใหม่ป้ายแดงแล้วก็ขอบพระคุณในทัศนะและก็ความรู้สึกที่มีต่อมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสำหรับวันนี้การสัมภาษณ์ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เราคงจะได้พบกับท่านอื่นที่จะได้มาแสดงทัศนะในการที่เรียนและก็จบวันนี้ในการสำเร็จการศึกษาประจำปี 2568 สำหรับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ไพโรจน์แซ่จันทร์และก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ